สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้มาดามแจ๋วพาเพื่อนๆมา แว้นเนาะค่ะเนาะมาอยู่เทิงภูเขากันเนาะวันนี้อากาศดีดีนะคะ แต่ว่า อ่าบนภูเขาสวิตนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ ฝนไม่ตกมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะ มันก็ทำให้แห้งนะหญ้าก็ไม่ค่อยขึ้น ปกตินี้จะมีหญ้าสีเขียวสวยงามมาก ขนาดนี้ความสูงประมาณเท่าไหร่ C'est combien de สูง mille เมตรนะคะ mille mille เมตรระดับจากระดับน้ำทะเลนะคะ เป็นยอดดอยเลยนะคะ ทางขึ้นไปก็จะเห็นสูงๆมากข้างหลังมาดามแจ๋วนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ตรงนี้มาดามแจ๋วก็จะมาแว้นบ่อยๆนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์ถนนหนทางก็จะสวยมากนะคะ แต่ช่วงนี้อากาศมันมันแห้งนะคะ มันก็เลยไม่มีฝนเนาะก็ทำให้เอ่อ บรรยากาศแห้งแล้งไปหมดนะ เพิ่งเป็นปีแรกที่มาดามแจ๋วเห็นสวิตประเทศสวิตนะคะ ที่มันมันแห้งนะคะ มันแห้งขนาดนี้นะคะ ปกติจะเขียวชอุ่มไปหมดและดอกไม้ก็จะสวยงามมากนะคะ แต่ปีนี้จะแห้งมาก อยู่ข้างๆนะคะ ตามมาดามแจ๋วมาดูนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูโขดหินไปดูป่าไปดูภูเขากันนะคะ วันนี้ มารักเขากันนะคะ วันนี้ ตามมาค่ะ
T'as rien acheté. Ça sert à rien. Hein. Je crois que tu peux vendre que t'as acheté.
ช่วงนี้นะคะเพื่อนๆฝนก็จะไม่ตกมาแล้วเป็น เป็นเดือนแล้วเนาะเราก็ เอ่อขาดน้ำฝนนะคะ ปกติบนภูเขานี่นะคะ ก็จะมีเอ่อ หญ้าเขียวชอุ่มไปหมดเลยนะคะ แต่ปีนี้แห้งแล้งมากนะคะ สงสัยปีนี้ที่สวิตเขาคงไม่มีเห็ดเก็บละมั้ง เพราะว่าฝนไม่ตกเลยนะคะ รอฝนอีกว่า ดูพยากรณ์อากาศนะคะ ว่าเขาบอกว่าจะตกอาทิตย์หน้าเราก็รออยู่นะคะ ยังไม่มีวี่แววนะคะ ตอนนี้ความร้อนก็อยู่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศานะคะ ร้อนมากๆนะคะ ทีนี้ก็เป็นสถานที่มาดามแจ๋วขึ้นมาแว้นบ่อยๆนะคะ บนภูเขาเนาะ ก็จะมากินอาหารประจำชาติของสวิตนะคะ ตรงนี้เราก็แวะมา ที่ ที่ฝั่งฝรั่งเศสนะคะ เพราะอยู่ใกล้ๆกันเองนะคะ ก็จะมาดูน้ำ เอ่อเป็นบ่อทะเลสาบเล็กๆนะคะ เป็นบ่อที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ก็สวยงามนะคะ แต่ตรงนี้ก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรจอกแหนหรืออะไรตัว วัชพืชเยอะนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็เป็นน้ำธรรมชาตินะคะ ที่เกิดขึ้นเองนะคะ เราวันนี้มันร้อนมากเลยนะคะ เราก็แวะตรงนี้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปแว้นเนาะ อันนี้เราก็จะไปแว้นก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คือไม่อันตรายนะคะ มาดามแจ๋วก็จะถือโทรศัพท์ แล้วก็เราก็ไม่ได้วิ่งเร็วนะคะ กับมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็ดูสองฝากฝั่งนะคะ ถนนเนาะ ดู ข้างข้างถนนกันนะคะ บ้านเรือนชาวสวิตนะคะ ก็ปกติแล้วก็จะสวยงามนะคะ แต่ปีนี้สภาพอากาศก็แห้งแล้งนะคะ ค่ะ เราจะมองเห็นวิวทิวทัศน์สวยๆไกลๆนะคะ เห็นแต่ภูเขาวันนี้ก็มารักเขากันนะคะ <laughs> แว้นกันค่ะ เข้าป่านะคะ พอเข้ามาในช่วงในช่วงในป่านี้ก็จะเย็นๆนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาชมวิวทิวทัศน์ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็มีวิวต้นสนเนาะ สองข้างทางนะคะเพื่อนๆ อากาศก็ดีหน่อยถ้ามาตรงนี้นะคะ เราก็จะวิ่งเบาๆนะคะ ก็ก็อาจจะสั่นสะเทือนนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า อ่า อยู่บนมอเตอร์ไซค์เนาะ อันนี้ก็แว้น อ่า อยู่ตรงประเทศฝรั่งเศสนะคะ อันนี้ก็เป็นชายแดนห่างจากบ้านมาดามแจ๋วประมาณ สามกิโลเมตรเองนะคะ ไม่ไกลเลยขับรถแป๊บเดียวนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เราก็จะสังเกตว่า เอ่อ เห็นธงชาติฝรั่งเศสนะคะ อันนี้ใกล้ๆประเทศ เอ่อ สวิตเองนะคะ อยู่ชายแดนนะคะ ที่เขาติดธงนี้ก็เป็นวันชาติ เอ่อ ของฝรั่งเศสนะคะ ก็จะมีธงติดตามขอบถนนนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ทางไปบ้านมาดามแจ๋วเองนะคะ ไปแว้นกลับมามันร้อนมากนะคะ ไปนานไม่ได้วันนี้ไปสองชั่วโมงก็เหงื่อแตกพลั่กแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เอาถนนหนทางในประเทศฝรั่งเศสนะคะ ชายแดนสวิตมาฝากกันนะคะ อันนี้ก็เป็นแถวดีวอนนะคะ ก็เป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ติดกับประเทศ เอ่อ สวิตนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาแว้นมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็เป็นกิจกรรมของฝรั่งนะคะ ก็หน้าร้อนก็นี่แหละค่ะ ก็เอามอเตอร์ไซค์ออกกันนะคะ แล้วก็ มาแว้นกันนะคะ แต่เรา ฝรั่งเขาก็เป็นกิจกรรมหนึ่งของคนที่ชอบความเร็วนะคะ ชอบชอบวิวทิวทัศน์นะคะ มาดามแจ๋วก็เป็นคนที่ชอบแว้น เป็นสายแว้นนะคะ <laughs> ชอบค่ะ เวลาไปตามสถานที่ต่างๆนะคะ เราก็จะได้เห็นสถานที่สวยๆงามๆนะคะ ภูมิประเทศนะคะ หลายๆที่ที่เราไปกันเนาะ ก็เป็นคนที่ชอบความ ความ ความเร็วนะคะ <laughs> ค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ เอามาฝากกันนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆสำหรับวันนี้มาดามแจ๋วก็ฝากคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ กราบขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะ ขอบคุณในการรับชมด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ